สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับห้องเรียนภาษาไทยครูปูค่ะ วันนี้ครูปูจะพาเด็กๆมาอ่านหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่สองกันนะคะ บทที่สอง เรื่องใจหาย รู้จักคำนำเรื่อง เกา แฉะ บ่อ หัว ข่าว แอ่ง ท้อง โอบ กอด ตัด ขัง เสียม ไหล่ เต็ม ตะโกน ประชุม ถล่ม ขบวน ไถ เอา แวะ แก้ เพีย ห่าง นาน มาก ดิ้น คิด ถีบ คุย ซุย ลูก แรง เคย เลย ฝั่ง เลือก คัน พัก เก่ง เกิด เชิญ ร่วน รวม เกรง ครับ พลิก อยาก หนึ่ง หลวง อาสา วิธี น้ำป่า มะรืน ทำงาน ว่าจ้าง ใจหาย เสียหาย เสียหน้า ไหลบ่า ข้างล่าง กำนัน ลงมือ ตกลง จำนวน ทางการ ต้องการ พยักหน้า บริเวณ ปลอดภัย เช้าวันนี้ ลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างทั้งหมด มาประชุมกันที่ลานวัด ภูผา น้ำใส และเด็กๆอีกหลายคน ตามพ่อไปด้วย ลุงกำนันบอกว่า ฝนตกหนัก ทำให้ดินบนภูเขาถล่ม ต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมาก ทางการเกรงว่า ถ้าฝนตกหนักซ้ำอีก เกิดน้ำป่าไหลบ่า ต้นไม้จะไหลตามน้ำลงมาด้วย ทำให้หมู่บ้านข้างล่างเสียหาย จึงต้องการว่าจ้างช้างไปลากต้นไม้ที่ล้มมารวมไว้ในที่ปลอดภัย ใครจะไปทำงานนี้ ให้มาลงชื่อไว้ หลังจากลงชื่อแล้ว ควานโพ พ่อของภูผา และควานมิ่ง พ่อของน้ำใส ยืนคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง จึงเดินกลับมาหาเด็กทั้งสอง พ่อเอามือโอบไหล่ภูผา แล้วพูดว่า พ่อต้องไปทำงานไกล ไปนานมาก ไม่มีใครฝึกลูกช้าง พ่อเลยจะพาใบโบก ใบบัว ไปปางช้างหลวง ซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกลูกช้างของจังหวัด ใบโบก ใบบัว จะได้เก่งมากขึ้น ภูผาจะว่ายังไงล่ะ ภูผาใจหาย หน้าเสีย ทั้งลูกคนลูกช้างไม่เคยห่างกันเลย น้ำใส ยื่นมือมาจับแขนภูผา มองหน้าให้กำลังใจ พ่อพูดต่ออีกว่า ปางช้างหลวงอยู่ไม่ไกล นั่งรถไป สองถึงสาม ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ถ้าภูผาอยากไป หาเพื่อนเมื่อไร พ่อก็จะพาไป ภูผารู้สึกดีขึ้น แล้วพ่อจะพาใบโบกใบบัวไปเมื่อไรครับ ภูผาถาม วันมะรืนนี้ ไปพร้อมกับขบวนของพ่อ เดินลัดป่าไป แวะส่งใบโบกใบบัว ที่โรงเรียนลูกช้างก่อน แล้วพ่อจึงจะไปทำงาน พ่อตอบ ภูผาและน้ำใสมองหน้ากัน ทำตาโต แล้วพูดออกมาพร้อมๆกัน ขอไปด้วยครับ ขอไปด้วยค่ะ พ่อของเด็กทั้งสองมองหน้ากันบ้าง ก่อนจะพยักหน้าตกลง เด็กๆที่เล่นอยู่บริเวณนั้น เมื่อรู้ข่าวว่าใบโบกใบบัวจะต้องไปอยู่ปางช้างหลวง ต่างใจหาย อยากจะเล่นกับเพื่อนช้างก่อนจากกัน จึงตกลงพาลูกช้างไปเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่งเหมือนเคย เพื่อนเด็ก เพื่อนช้าง เตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานยิ่งกว่าทุกครั้ง เล่นกันนาน จนเด็กๆหมดแรง ขอนั่งพัก จู่ๆ น้ำใสก็ตีขาตัวเองดังเพีย ตะโกนเสียงดัง คิดออกแล้ว เรามาทำบ่อทรายให้เพื่อนเราเล่นดีกว่า แล้วน้ำใสก็อธิบายวิธีการทำให้เพื่อนๆฟัง บางคนรับอาสากลับไปเอาเสียมและถังน้ำที่บ้าน น้ำในแม่น้ำไม่เต็มฝั่ง พื้นทรายมีน้ำขังเป็นแอ่งๆ เด็กๆเลือกแอ่งที่ใหญ่ที่สุด ใช้เสียมขุดพื้นทรายในแอ่งให้ร่วนซุย จนแอ่งน้ำกลายเป็นบ่อทรายแฉะๆ ใบโบก ใบบัว โบกหู แกว่งหาง วิ่งลงบ่อทราย ใบบัว นอนตะแคง ดิ้นพลิกตัวไปมา ใบโบก ใช้ท้องไถ ขาถีบทราย ขึ้นขึ้นลงลง ให้ทรายเกาช่วยแก้คัน เด็กๆ ช่วยกันตักน้ำสาดลูกช้าง ลูกช้างร้องเอิกเอิก แอ๊กแอ๊ก อย่างสนุกสนานและมีความสุข ภูผาและเพื่อนๆเข้ามากอดลูกช้าง ภูผาลูบหัวเพื่อนช้างเบาๆ เพื่อนรัก เพื่อนเล่น เราจะได้เล่นกันอย่างนี้อีกไหม คิดแล้วใจหาย อ่านเพิ่มเติมความรู้ อ่านสระ สระเอีย อ่านว่า เอีย สระเอีย อ่านว่า เอีย อ่านสะกดคำ เกี๊ยะ พยัญชนะกอไก่ สระเอีย วรรณยุกต์ไม้ตรี สะกดว่า กอ เอีย เกีย ไม้ตี อ่านว่า เกี๊ยะ เพีย พยัญชนะผอผึ้ง สระเอีย สะกดว่า ผอ เอีย อ่านว่า เพีย เปรี้ย พยัญชนะควบกล้ำ ปอปารอเรือ สระเอีย วรรณยุกต์ไม้ตรี สะกดว่า ปอ รอ เอีย เปรีย ไม้ตรี อ่านว่า เปรี้ย เตียง พยัญชนะตอเต่า สระเอีย ตัวสะกดงองู สะกดว่า ตอ เอีย งอ อ่านว่า เตียง เสียม พยัญชนะสอเสือ สระเอีย ตัวสะกดมอม้า สะกดว่า สอ เอีย มอ อ่านว่า เสียม เลี้ยง พยัญชนะลอลิง สระเอีย ตัวสะกดงองู วรรณยุกต์ไม้โท สะกดว่า ลอ เอีย งอ เลียง ไม้โท อ่านว่า เลี้ยง การ พยัญชนะกอไก่ สระอา ตัวสะกดรอเรือ สะกดว่า กอ อารอ อ่านว่า การ ควาน พยัญชนะควบกล้ำ คอควายวอแหวน สระอา ตัวสะกดยอหญิง สะกดว่า คอ วอ อายอ อ่านว่า ควาน วาน พยัญชนะวอแหวน สระอา ตัวสะกดลอจุฬา สะกดว่า วอ อา ลอ อ่านว่า วาน อ่านแจกลูก กอ เอีย เกีย ผอ เอีย เพีย พอ เอีย เพีย กอ เอีย เกีย ปอ เอีย เปีย ขอ เอีย เขีย ถอ เอีย เถีย สอ เอีย เสีย มอ เอีย เมีย อ่านคำและสังเกตตัวสะกด คำที่มีงองูเป็นตัวสะกด เป็นคำแม่กง เช่น เสียงดัง ทั้งสอง มองทาง ปางช้าง คำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด เป็นคำแม่กม เช่น จิ้มลิ้ม ยิ้มแย้ม แก้มนิ่ม อิ่มเอม คำที่มีนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกด เป็นคำแม่กน คำที่เป็นตัวสะกดตรงมาตรา เช่น ช้อน ลาน คนจน หุนหัน บ้านเรือน เพื่อนเล่น เช่นกัน บั่นทอน คำที่เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตรา เช่น คูณ หาร ควาน วาน ผลบุญ บุคคล ผจญภัย พนาดร ฝึกอ่านประโยค เจ้าของช้างประชุมที่ลานวัด เราทำบ่อทรายให้เพื่อนเล่น ใบโบกใบบัวไปโรงเรียนฝึกลูกช้าง เด็กๆและลูกช้างเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่ง ลูกช้างร้องเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊กอย่างมีความสุข อ่านคล่องร้องเล่น คิดถึง เพื่อนรัก ใจหาย คิดถึง เพื่อนรัก เคยอยู่พร้อมพรัก จะต้องจากกัน เคยเล่น เคยกิน เคยนอน แม้ยามพักผ่อน ยังห่วงหากัน ลาก่อน เพื่อนเล่น เพื่อนรัก อีกไม่นานนัก คงได้พบกัน ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ครูปูด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ